สวัสดีครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องไป ไปเบิ่งบ่าวจ่า บ่าวจ่ากับเพิ่นสูบปลาครับ บ่าวจ่าพาดวง สูบปลาอยู่หน้าบ่าวลบครับ ทางลงไป แบบแคบครับ ก็บ่แคบเพียงดอกมันทาง โน่นอยู่กลางเนาะครับรถผมมันต่ำครับ ตำท้องตำตึกตำตึกมาเลยครับ เข้าไปหาเพิ่นครับ เพิ่นบอกให้ผมมานี่ ตอนหาโมงเช้าเพิ่นกำลังสูบครับ จักสูบบกหรือยังครับ หามไปเบิ่งครับ มาฮอดแล้วพี่น้อง มาฮอดสาแล้วครับพุ่นบ่าวจ่าก็บ่าวอ้วน ย่างอยู่พุ่น เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่ง สูบใกล้สิบกหรือบ่ทันบก ผมก็บ่ทันเห็นคือกันครับผมก็มา ครับ มาแล้วพี่น้องบกหรือยัง เครื่องนี่คือบ่สูบแล้วนี่ มีสองเครื่องสูบเครื่องเดียว โอ้สูบซ้าหน่อย โอ้มีรุ่นพี่น้องมีรุ่น มีรุ่นครับ คนมีหวานอยู่ คน ผู้คุมเครื่อง เอาหวานมาคุมเครื่องเอง มีแต่ปลาเขียงหน่อยซะเนาะบาดนี้ โอ้ย เนี่ยเห็นแต่ปลาเขียงหน่อยพี่น้อง พุ่น ควันใหม่เพิ่นตัดลงในสาวขึ้นบ่ได้ ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันตอนใกล้สิบกเนาะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมเห็นตั้งแต่ปลาหน่อยแล้วครับ พอผมมือนี่ ครับ เดี๋ยวเบิ่งตอนสิบกครับ ใกล้สิบกแล้วพี่น้อง ไม่นี่โผล่ขึ้นมาละ บ่าวจ่ามันกำลังควบคุม
โอ้ยเข้าไปอีกล่ะ
ปลามันเข้าไปในหันครับบ่มีหัวกระโหลกครับ
ดังตับเลย ลุยมือเข้าไป รับไปไอ้เจ้านี่
ดูด ดูดปลาเข้าไปในอันนั้นเครื่อง
ตายปลากระเงี้ยงปลาเค็งปลาหยังเข้าไปเบิดอ่ะ
ซาหน่อย สูบซาหน่อยครับผม เดี๋ยวมากันเก็บเลยพี่น้อง
ขันนะผมก็แล้ว
บ่าวจ่าปัญหาแบบไรนั่น <laughs> หาปลา ปลาหน่อยเขาต้องควดค่อยๆดิ เอาบอกหอยเนี่ย
ฟองใหญ่เนาะ
ใส่ใส่ ให้ตัวใหญ่ซ้ำเลย
ก็เบิ่งไงที่ละพุ่น
<laughs>
สู้ก่อนอันดับแรก เดี๋ยวมีอีกอยู่
มีอีกครับ
เห็นบ่นี่ โซ่ก่อนปลาเข็ง โอ้บ่เห็นดอก
ช้าหน่อย
ไปนี่ฮึบ หัวตักหัวขวบ ฮึบ ใหญ่ขึ้นก็น้อย
โอ้
เริ่มสิมีเด้เริ่มสิมีรุ่น
เริ่มใหญ่ขึ้นนะพี่น้องเอ้ย
เออ เริ่มสิมีรุ่น
ขันไปขันมาตัวใหญ่ขึ้นกว่าเก่า
เริ่มสิมุกหน้าเลย มา
เอาเอา
พอกันอีกแล้วเห็นบ่เนี่ย เห็นบ่
ห่วยไอ้แหงมันขาดตัวเลย
โอ้
ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยบ่พี่น้อง
กูเราว่ากูจับปลาในตุกเก่า
ขัน
โว้ กูได้จับปลาในตุกเก่า
นี่บักหอย นี่บักหอย
หอยหอยก็เอาครับ
เอาเบิด
ห้ามเลย
แล้วขันไหม
ตัวนี้ใหญ่บ่
อันนี้ลำค่อยอาจารย์นี่ละ
สำค่อยขึ้นสิหน่อยแต่
นี่เรียกค่อยอาจารย์นี่นะ
<laughs>
เดี๋ยวก็มีของ
เฮ้ยเฮ้ย เอ้า
เห็นบ่
<laughs>
ตัวนี้ใหญ่ก็ค่อยอาจารย์ขึ้นมาจักน้อย
บุ้ยจะหน่อยเลย
ก็พอสิสูสีนี่ล่ะค่อย น้อย
เอาเอาเอา
เห็น
เฮ้ย เอาเบิ้งเอาเบิ้ง
ใช่
นี่
มันบ่โอ้ย
เอ๊ะได้ครับฝีมือฝีมือบ่เอ๊ะ
โอ้
โอ้ยไงก็แขนอยู่เนาะ
จำแตกเลย
ทำแปลกกูได้นี่
บ่พอหอดค่อยอ่อน
แมนอยู่บ่
บ่ต้องโยอะไรแห้งไม่ได้
โอ้ยมันประคอได้นี่
ยก
พันหน้า
ยกแต่มันไอเป็น
ตัว
ครับ
ขอบมันก็แกนในป่า
นั่นดีนะป้านี่นั่นลอยอยู่นั่น
ยกให้เป็นขอบมันก็แกน
นี่
มีปลานิ่นนำ
ได้ปลานิ่นนี่ปลานิ่นหน่อยนี่
เอาแม่มันเนาะก็มีลูกตัว
เดี๋ยว แต่ว่าสาเฮานี่มันก็มีรุ่นจังซี่ล่ะ
แม่นอยู่ในสา แม่นแม่มันเนาะ
คือออกมาได้บ่นี่
แม่ตัวละสี่กิโลนี่
คนละสา
ก็ได้เบิ่งอยู่พี่น้อง
แม่
หาปูหาปลาพี่น้องได้เบิ่ง
ชีวิตบ้านๆชีวิตบ้านนา Channel
บ่ได้ตึกเด้อมื้อนี้บ่ได้ตึก สูบครับสูบสูบ สูบบวก
บ่าวจ่ามา
หาบวก
สูบปลา
หาไปตามสถานออเรดนี่ละอยู่ โอ้มันมีอยู่เลยนี่พี่น้อง เนี่ย โอ้บาจะเหยียบด้วยมึงหันไหมอู้อู้เฮ้ยโซ่เห็นมันอุ้ย มันไปทั้งคุณแล้วแต่ว่าตัวนี้เอาปลาตัวนี้ก่อน
แหน่บ่ได้ปลานิ่นอีกล่ะ
แต่มันนี่นี่แล้ว อุ้ยอุ้ยมาโลเพิ่นกำลังเฮ็ดแต่ว่าบาจะ วุบ ขอเบิ่งนี่ครับ นายพี่เอ ฮะ อานี่เด้อครับนี่ห่วยบ่ได้เว้ย อยู่อยู่ไสนอบ่
ช่องบ่าวจ่าพาดวงเพิ่นว่าให้กดโป้สองเทื่อครับ
โป้ครับโป้ ห่วยกดท้องเสือมันสิแม่นอยู่บ่ล่ะ
แต่ว่าช่องบ้านนา Channel นี่กดโป้เทื่อหนึ่งนะครับ
อู้ตาย
กดเทื่อหนึ่ง กดขึ้นกดขึ้นแบบนี้
พาโล พาโลเพชรมึงหันกำลังมีของใหญ่เลยนี่
กดขึ้นโป้
สาไปสาไป อ่าพ่อยังวันพ่อยังวันกับท้ายท้าย
คันฮักบ่าวจ่าแห้งให้กดสองเทื่อโลดว่าซั่น
นี่ครับ
ทำประกาศ
ปลานิ่นสานี่ก็มีเลยครับนี่
ลูกมัน
มันดอน
มันออกมาจากสายไง
ปลาไว้หน่อยเลยพี่น้องนี่
เรามาจากสายไงอ่า
ปลาหวานไทยเขาเบิ่งบ้างนี่ เห็นพังใหญ่เลยครับ
แล้วหลายโลอยู่เป็นสิบโลคนละ
ฝากติดตามเด้อพี่น้องเอ้ย
ทั้งทั้งหกสิบลิตรได้เครื่องนะครับ
หกสิบบ่นี่ ทั้งไงเลยเนาะ ทั้งไงเนาะหก
ครับ
เบิ่งแน่อยู่หรอกอันนั้น
สิบบ่นี่ โอ้ย
มันเป็นอีหยัง
มันก็บ่หลายแห้งมันแต่ว่ามันก็พอกินอยู่สิบโล
ช้าหน่อย ช้าหน่อย
ฮะ
ปลาหน่อยแต่ว่าหลาย นะถังตัวหกสิบลิตรได้เครื่องนะได้สามสามสิบลิตรแค่มันใส่ถังสีก็ได้ถังสีกว่าแล้วครับ
ทั้งสีเนี่ย
เอาไปเฮ็ดปลาแดกพอดีตัวซ้ำนี่
กินปลาใหญ่มาหลายก็อยากปลาน้อย
ตายตำรวจมึงสิเฮ็ดหยังเนาะเดี๋ยวห้องใหญ่ไป
แต่ลมลมตกเห็นเมือก
คืนนี้ดีเลยพี่น้องเห็นบ่ อืมเนี่ย ปลาครับปลา
ปล่อยน้ำลงแล้วพี่น้องเศร้าเกียบว่าซั่นผวนปลายังดิ้นสนั่นอยู่
หลายแห่งแล้ว
อุ้ยอุ้ย
นั่นนี่นี่
เอ้าโตใหญ่เขามาบานนี่
อยู่หันละ
น้ำก็มาเพราะน้ำ เก็บบ่ทันเบิดเศร้าก่อน
อยู่หันละหน้าหมามันเห็น
กดมา
นี่ทางหลังเบาจ้าไหนเนาะ
โซ่กันเออ
ตากระรับเพราะตาบานนี่ สงสัยขี้ตมเขา โอ้ย
มันเบิ่งจังสิโอ้ตาย
<laughs>
อัดไว้
ปล่อยน้ำลงเลยพี่น้องบานนี้เศร้า
ฮะ
เศร้าเก็บ
ผมต่อ
เก็บบ่เบิดก็เศร้า
เอาขึ้นแน่เสา มันสิฝังเลย
ขึ้นแล้วพี่น้องเศร้าแล้วเศร้าเก็บแล้วบานนี้ โอ้ พี่ หนักอยู่เด้นี่ ยี่สิบโลคนนี้นี่
อุ้ย บ่น้อยละ
ขนาดเก็บบ่เบิด
สี่สองร้อยเท่านั้นเว้ยจ้าหน่อย
สาเสือสองร้อยได้ปลาอยู่ประมาณยี่สิบโล ยี่สิบโลพี่น้อง ทั้งนี่ทั้งหกสิบลิตรจนสีเครื่อง โมจักรูปหรอกวันนี้ มาหอดบ้านนะพี่น้องบ้านนี้คุณ
ตายหมดเลย
ทับกันจนตายอยู่ในถังไง แต่เครื่องทราบไง ในนี่ก็มี ปลาคอใส่ในถัง ปลากับพวกปลากับปูกับพวกกับปู อุ้ยเกียบใหญ่แห้ง ตัวนี้ ปูเถาวะ คลิปนี้ก็มี ซ้ำนี่พี่น้องเลย แต่ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ สวัสดีครับ